สวัสดีครับ FC ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวนะครับ วันนี้คนหลงป่าหากินหาเที่ยวนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ พี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำ แม่กะพ้อยนะครับ แล้วก็ มาชมวิวสวยๆนะครับ และกิจกรรมวันนี้นะครับ ทีมคนหลงป่าหากินหาเที่ยวมีกิจกรรมที่จะไปมอบผ้าห่มนะครับ ไปมอบผ้าห่มแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ให้กับ พี่น้องที่อยู่บนเขานะครับ ที่แสวงบ่านะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นการถวายผ้าป่านะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นก็จะเดินทางกลับ แล้วมาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ วันนี้เราจะข้ามทั้งหมด 9 ห้วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คันที่ 8 ลงไป ทานกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เหลืออีก 2-3 คัน น่าจะมี 10 กว่าคันนะครับคลิปนี้ ก็มาติดตามคลิป ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว พร้อมนะครับ เพื่อนๆเรา ครับนี่เป็นทีมงานคนหลงป่าหากินหาเที่ยวนะครับ พร้อม เดี๋ยวครับหลังจากเดินทางมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็มาจอด ทานกาแฟกันนะครับ ข้างทางนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับข้างบน มาดูร้านกาแฟกันครับ ว่าจะน่านั่งไหม น่านั่งน่าทานนะครับ ดูบรรยากาศน่าจะดีนะครับ ดูแล้วดูวิวสวยด้วย มาครับตามมาครับ มีชั้น2ด้วยนะครับ ฮึบอึบโอ้โห สุดยอด วิวสวยงามตามท้องเรื่อง สวัสดีครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้ยเจ้าที่เจ้าถิ่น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  นะครับ
สมแข็งไทย
ข้างล่างนี่ก็ลงไปเดินได้นะครับทำไว้ นั่นก็จะเป็นสถานที่ ไม่ใช่สถานที่ก็เป็นท้ายอ่างนะครับท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ วิวสวยมากนะครับ โอเคครับผมนี่คือ บรรยากาศในร้านกาแฟนะครับ ครับตอนนี้ขบวนเราก็กำลังจะเริ่มต้นแต่ว่า เห็นบอกว่าข้างหน้านะครับมีโคลนเยอะรถเก๋งคันนี้ไปไม่ได้นะครับ หลายหลายคันรถเก๋งไปไม่ได้นะครับตอนนี้ขบวนเราอยู่ นี่ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับนี่คือขบวนของคนหลงป่าหากินหาเที่ยวนะครับ ใครมาแน่
รถกระบะลุยไปได้ใช่ไหมครับ
6 ล้อยังติดเลยพี่
กระบะไปได้
6 ล้อยังติดเลย
นี่ครับเรามาดูว่ามันจะขนาดไหนนะครับ มาดูขบวนของเรานะครับรถทั้งหมดกี่คันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 คัน11 คันนะครับตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะ
เอาไงเอาไงสรุปเอาไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยวอหน่อย
นี่ครับ กำลังคุยจะเอารถไอ้แห้งจอดเพราะว่าน้ำมันเยอะกว่างวดที่แล้ว
เอารถจอดเหรอ
รถเก๋งไปไม่ได้ น้ำเยอะ นี่ครับกำลังรอข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานตรงนี้แล้วก็ลุยถ้าเป็นโฟร์วิวลุยน้ำได้นะ
จับดีๆนะครับ
นะครับ
จาน
ผมไม่เชื่อ <laughs> เนี่ยครับ ตอนนี้ขบวนเราติดนะครับ ไหนครับเดินทางครับ นี่ครับ เดี๋ยว นะครับตอนนี้กำลัง รถไถกำลังดันถนนให้นะครับเพราะว่าถนนมันเละนะครับฝนตก นะครับ โอ้ นี่ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะไปได้ไหม โหดโหดนะครับอันนี้เป็นห้วยแรกนะครับนี่แค่ห้วยแรกนะครับก็จะมีห้วยต่อไปนะครับ ตอนนี้เราข้ามสะพานนะครับ นี่ครับน้ำห้วยไหลมา รถไถกำลังทำทาง
โอเคโอเคทราบทราบ
รถไถนะครับกำลัง ทำถนนให้เราไปนะครับแต่รถเก๋งบางคันก็ต้องจอดนะครับ โอ้ โชคชนโชคชน เนี่ยครับ <laughs> คันนี้เป็นไงไปไม่ได้ใช่ไหม ครับรถเก๋ง ไปไม่ได้นะครับต้องจอดนะครับ ถนนเละมากนะครับต้องโฟ ครับ ตอนนี้กำลังทำทางนะครับต้องใช้โฟอย่างเดียวนะครับ
เอากันสู้กันโป๊ะกองหน้าก่อนเลย
ได้เดี๋ยวผมไปก่อนก็ได้
โควิน
นะครับ
เดี๋ยวเรียทางนะ เพื่อถ้ากิ้งติดนี้
เดี๋ยวมาดูต่อเนื่องนะครับ
โควินนะ
โฟเวียนลงได้นะครับลงได้
เด็กๆโควิน
ได้เลยได้เลยนะครับ มีขึ้นสะพานแล้วก็ลงน้ำนะครับ ต้องโฟอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่มาได้ถ้าไม่โฟอย่าเสี่ยงนะครับ
โอ้เด็กๆ
จิบจิบ แหมสุดยอดนะครับ
ถอยไม่ถ่ายไม่ทัน
359มา359มา โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่แค่จิ๊บๆนะครับ เดี๋ยว
ไปก่อนเลยพี่
นำหน้าเลยไม่ได้เลี้ยวไหน นำหน้าเคลียร์ทางก่อนตุยทางก่อน นี่ครับโฟมาได้ครับสบายสบายครับ โฟมาได้โฟมาได้ ใจหรือเปล่าใจหรือเปล่า
ได้มีรถไถดึงอยู่
นี่ครับตอนนี้กำลังลุ้น อ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นคันเดิมนี่แหละเพราะว่ารถเก๋งพี่แป๊ะ รถเก๋งจอดหมดเลยใช่ไหม
พี่ไป
<laughs> แค่นี้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงก็ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้วยคันหนึ่งวิ่งมาตามรถไถ
เมื่อกี้ก็ลากออกไปคันนึงแล้วก็มาครับผม
ใช่ไหม
เมื่อสักพักนี่แหละ ลากออกไปคันนึงเลยบ้าง
อันนี้ถ้าโฟวิวไปได้ดูแล้ว
ได้หมดครับ
โฟวิวไปได้
นี่เขาปาดแล้วเมื่อกี้ปาด
โอเคโอเคโอเคแต่ว่าข้างบนเป็นไงพี่ข้างบน
โอเคครับมันก็จะเป็นหินยังไงขึ้นไป
อ๋อคือมันแค่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคถ้าแค่ตรงนี้ไปได้
ครับผม แค่ตรงนี้ครับ
นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ขึ้นคันนี้เหมือนเดิมแหละขบวนกี่คันเนี่ย ครับอ่ะอันนี้ก็โฟนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วซัดมาอย่างแรงเลย จวดจวด <laughs> เนี่ยมาได้ สุดยอดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคันนี้จอดนี่เนาะคันนี้จอดนี่ไปไม่ได้ โอเค ดูถนนที่เราไป หนุ่มเลาะที่ห้วยที่สองนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเคโอเคทางดีแล้วมานิดหน่อยมานิดหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวรอให้เป็นกระบวนตามหลังกันจะได้ภาพที่สวย
โอเค
นี่ครับรถเก๋งก็ตามมา สุดยอด เนี่ย ดูถนนครับดูถนน สุดยอดครับมาแล้วมีรถสวนมานะครับ แต่ขบวนเราก็กำลังนำหน้าไปก็มีนะครับ โอ้โหเนี่ย สุดยอดนะครับ โอ้ ง่ายไหมครับถนนง่ายไหม
ทำไม่ได้นะครับ
รถคึกคืนครับวันนี้ เราเพิ่งจะข้ามห้วยแรกมานะครับ ถนนก็เริ่มดีแล้วนะครับ เพิ่งจะข้ามห้วยแรก ผมต้องเกี่ยวเชือกนะครับไม่งั้นผมตกรถนะครับ <laughs> แน่นอน ดูบรรยากาศไปพร้อมกันครับกับ การเดินทางนะครับไปมอบผ้าห่ม กับยาสามัญประจำบ้านและเลี้ยงอาหารนะครับ มอบขนมนมเนยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง กำลังเดินทางมาตามหลังกันมานะครับ ตอนนี้ก็จะข้ามห้วยที่สองนะครับ จอดรองหน้านะ
โอเคโอเค
นี่ครับห้วยที่สองนะครับเรากำลังจะลุยนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอเคโอเค อ่ะ ดูรถเก๋งนะครับจะมายังไงรถเก๋งหลบนะครับ รถเก๋งหลบมุมโอ้โห สุดยอดสุดยอด รักก็ต้องเหยียบสินะ ค่อยๆไป
เลื่อน
นั่นแหละคันเหยียบแห้งมันเลื่อนเพราะว่าล้อมันหมุนเร็ว สุดยอดเลยเนี่ย8672เนี่ยมาได้ไงเนี่ย
แน่นอนจริง
ไม่มีลื่นสักนิดเดียวก็บอกรถเก๋งมันขับหน้าแล้วมันเบา
เอาแล้วคันดำตกลงไม่เอามาเหรอคันดำอ่ะ
ฮะ
คันดำจอดเหรอ
เขากลัวมันเตี้ยไง
มันก็เตี้ยไม่แตกต่างหรอกเมื่อกี้น้ำไหลเข้าตรงนี้เลยนะครับตรงเครื่องเนี่ย
มันไม่ถึงใบพัดไงไม่มีปัญหา
รอดูเพื่อนกันนะครับรอดูกันก่อนนะครับ ว่าคันไหนจะมาไม่มี มีก็หลบได้ มีหลบได้อ่ะ มาครับ
ไฟเนี่ยมัน
801นี่รถของผมนะครับคันนี้ครับกำลังมาครับ มาได้ชิวๆสบายๆนะครับ มาได้ชิวๆสบายๆ
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าลงคนเดียว
จิบจิบ นะครับ
นะ